หวัดดีครับทุกคน วันนี้ผมมาตลาดร้อยปีปากพนัง อยู่แค่กับคอนนิดเดียว ถ้ามาไม่ถูกก็ปักหมุดมาได้เลยครับ พอมาถึงแล้ว ก็หาที่จอดรถท่าเรือฝั่งตกได้เลย ต่อด้วยเดินมาซื้อตั๋ว ราคาบาทเดียวถ้วนๆ ราคาบาทเดียวไม่หกนี่ครับ และรอเรือไม่เกิน 10 นาที แล้วต้องบอกเลยครับว่าบรรยากาศดีแท้ ทั้งเสียงคลื่นและลมพัด บอกเลยครับ สบายใจสุดๆ พอนั่งเรือข้ามฝั่งมาแล้ว ตลาดจะอยู่ติดกับท่าเรือ ฝั่งตะวันออกเลยครับ ในตลาดก็จะมีของสด จะปูดำหรือปูม้า กุ้งหอยปูปลา คือมันสดมากๆ เหมือนเพิ่งยกลงจากเรือตะกี้เลยครับ แต่วันนี้ผมมาเย็นแล้ว ของสดเลยดูบางตาไปสักหน่อย และถ้าเดินมาอีกนิดก็จะเจอพวกอาหารพื้นบ้านของอำเภอปากพนัง ทั้งของฝาก ของกินที่หายาก ก็มีให้เห็นที่นี่แหละครับ และจุดที่สายถ่ายรูปต้องหยุด คือตึกเก่าๆ หน้าตลาด ให้บรรยากาศแบบย้อนยุค แล้วมันคลาสสิกอย่างดีนี่ครับ แล้ววันนี้ต้องขอตัวกลับก่อนครับ เพราะเรือรอบสุดท้ายจะหมด 6 โมงเย็น และผมต้องขอฝากหน่อยนะครับ ใครที่กำลังหาที่เดินเล่นแบบชิลๆ สบายตาสบายใจ ได้ทั้งบรรยากาศและของกิน และผมขอฝากตลาดร้อยปีปากพนังไว้ให้ทุกคนมาเที่ยวด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย